อ่า Hello มินาซังนะฮะ อยู่กับผมคนเดิมนะฮะ สมิธแล้วก็เกม อ่า GTA Vice City นะฮะ น่าจะเป็น part ที่ เอ่อสี่หรือเปล่านะฮะจำไม่ได้แล้ว <laughs> เออทำมาหลายคลิปเหลือเกินนะจนลืมละ ก็ผมนะฮะ สมิธนะฮะ ก็หลังจากทำภารกิจไปเยอะเลยนะฮะ ผมก็ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พร้อมกับเงินที่มหาศาลมากๆนะฮะ ว้าว วันนี้ผมรวยมากเลยนะฮะ เออจริงๆก็ว่าจะกลับไปกลับไปไทยแล้วล่ะ แต่ว่า เออดูเหมือนว่าก็ช่วงนี้ยังติดโควิดอยู่นะ ก็ยังทำให้กลับไป <laughs> ประเทศไทยไม่ได้สักทีนึงนะฮะ ก็คงต้องเอ่ออยู่ที่เมือง Vice City ไปสักระยะก่อนนะ ก็ คงไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะนะ ตอนนี้ผมก็เอ่อมีคนว่าจ้างงานให้เรานะฮะ เขาบอกว่าเออถ้าทำอันนี้เนี่ยโว้ขอโทษขอโทษตำรวจถ้าหากทำเอ่องานนี้ได้แล้วก็เขาจะให้เงินได้อย่างดีนะฮะ ขับรถให้รอดก่อนดีกว่าไหมเพื่อน อ่า ขอโทษทีนะ อ่าสงสัยฉันต้องไปเอ่อสอนใบขับขี่ใหม่ซะแล้ว โอเค จอดตรงนี้นี่แหละ โอเค อ่า โอเค มา ว้าว ดูซิภารกิจอะไร Dead Row
All right, Mush, I'm gonna save your Vera, mate.
What the hell are you talking about?
มันคุยเรื่องอะไรเนี่ย
You know that wanker Diaz, the Buglemeister? He's got your boy Lance. Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean.
Where did he take him?
Ah, ah,
เอาปันไว้ไหน
all right, all right.
In plain English.
Keep your bonnet on. They got him across town to the junkyard.
ป่าเอ้ย เอาแลนเพื่อนกู ไป
Bloody hell, you nutter!
เวรกรรม มึงมึงบ้าสัสๆเลย เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ โอเคฮะ ไปครับผม เรารีบไปกันเถอะ พอดีเพื่อนของเรานะแลนซ์เอ่อ ว้าว โดนจับนะฮะ ลำบากกูซะแล้วนะ เพื่อน teammate กู โอ้โห เสาส้นตีนแกขึ้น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  เกแล้ว เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวนี้แหละ อ่าบ๊อบบี้เขา <laughs> บ๊อบบี้ยืมรถหน่อยนะบ๊อบบี้ เอ่อ บ๊อบบี้พอดีว่าเพื่อนฉันมีปัญหา อะไรนะ เอ่องั้นเหรอ เอ่อได้ได้ได้อย่าทำมันพังอ่ะ เออ โอเคโอเค มันไม่พังหรอกฉันฉันสาบานได้ episode นี้ มันจะไม่พังอย่างแน่นอนบ๊อบบี้ โอเค โอเคโอเคโอเคแลนแลนรอกันนะ โอ้บ๊อบบี้นี้ใจดีจังเลย ใจดีทุก episode เลย โอเคแลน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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าเหรอ มึงเอาเหรอ เฮ้ยใครมายุ่งกับกูมีอะไรของพวกมึง เสือกอะไรเนี่ยเสือกอะไรยุ่งอะไรยุ่งอะไรอะไรอะไร ใครหาเรื่องอีก อ้าวอ้าวมีมี แลน โอเค Fuck ย่อ God damn it โอ้โห ว้าว แล่น แล่น แล่นเพื่อน ไหวไหม
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance. You killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawn? We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun? Sure. I guess. Nice to see you too. Let's get out of here.
โอเค แม่งเอ้ย มันมีสไนอยู่ข้างบนแล่น ส้นตีนเอ้ย โอ้ยฟัก อีกแล้ว แล่น แล่น แล่นแล่น
There goes my careful planning blown to
ไป ไปจากสถานที่ส้นตีนนี้กัน เรามีรถถังเตรียมไว้แล้วเพื่อน เข้าไปกันเถอะ ขึ้นได้ใช่ไหม มาไปเร็ว โอเค พร้อมนะ เออ บอกเลย เป็นรถคันนี้ก็ดีกว่าครึ่งละ เออ เออ อย่างยากเลยแค่ช่วยมึงเนี่ยต้องห้ารอบเลยเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห What เออเอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ นั่นแหละ อย่างนั้นไป เรียบร้อย ตำรวจดีกว่า เวรกรรมเอ้ย โอ้ย แลนเอ้ย ทีหลังอย่ามาหาเรื่องใส่ตัวนะลูกเอ้ย บ้าเอ้ย อ่ะไปส่งโรงพยาบาลก่อน โอ้เดี๋ยวเนี่ยเอารถถังมาเนี่ย เออถ้าเป็นรถคันอื่นเลยไม่อยากนึกเลยว่าจะต้องเล่นอีกกี่รอบ ดูขนาดใช้สูตร ใช้สูตรยัง ลำบากลำบนตะเกียกตะกายขนาดนี้ถ้าถ้าไม่ใช้สูตรนี้ผมว่า ชั่วโมงหนึ่งไม่จบเอา
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island,
<laughs> เอาไป เออ
okay?
Okay, I got you.
ไปเลยไปส้นตีนแม่ง เรียบร้อยนะ เออ เซฟก่อนแล้วกัน จะมาเล่นภารกิจนี้หลังไหมอ้าวบ๊อบบี้ว่าไง
Tommy,
อ้าวโทมัสเหรอ
Tomas is Cortez.
<laughs> นึกว่า บ๊อบบี้
Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. Damn hypocrites.
อ้าว
They spend a hundred years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh? <laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo.
โอเค
So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right?
ได้ เลยได้เลย
I hate the damn French.
ได้เลย จะไปภารกิจแรกที่เห็นหน้าก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราขึ้นฮอครับผม โอเคเราไปเลยดีกว่าไอ้แดสนะอีอ้วนนะมันมันมันมาซ้อมไอ้แลนซ์นะฮะแล้วผมก็ต้องไปช่วยแลนซ์นะภารกิจที่แล้ว และกว่าจะช่วยได้ห้ารอบครับท่านผู้ชม <laughs> เราจะลากเลือดเลยชิบหาย เราขึ้นฮอไปดีกว่าครับ ทำงี้ก็จะทำให้ฮอมันเคลื่อนที่ไปแบบข้างหน้าได้ไวขึ้นนะ โอ้ย จอดดีๆไม่เป็นเลยเรา เอาคนตายเออน่าสงสาร มา run out มาแลนใช่ไหมเนี่ย
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day.
<laughs>
You like?
Yeah, I like.
<laughs> มาเลย เราไปเคลียร์สังสรรค์กับไอ้ ปีโป้ยไก่นั่นกัน
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
ได้เลย
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
เอาละ ไอ้ตีโป้ยไก่ฉันมาหาแกแล้ว แล้วอยู่เฉยๆนะ เราเคลียร์ข้างหน้า
Respond to a ten twenty-one
เรียบร้อย ข้างหน้าอีกข้างหน้าอีก เรียบร้อย ละอ่า อ๋อ รู้สึกว่าเราจะเข้าเข้าทางด้านหน้าไม่ได้นะ อ่า อ่าแล้วแล้วอยู่นี่เหรอ โอเคแล้วเราเข้ามาข้างในแล้ว โอเค โอ้ เรียบร้อย เฮ้ยชิโอ้โห โอเค อ๋อขอบมากแล้ว โอเค ไม้ส้นตีน
Diaz! I come to take over your business!
Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon!
เอ้าโอ้โหแลนยืนหาอะไรเนี่ย
Eat this, you murdering bastard!
อะไร เล่นกับคนที่มีของใหญ่กว่าเหรอ มึงกล้าเหรอฮะ
You stupid pricks! My beautiful house! Look what you've done to it! This is for my brother!
เพื่อพี่ของกู
I trusted you, Tommy.
ฉัน กูเชื่อมึง ไอ้ทอมมี่ ฮะ
I would have had you made! Say goodnight, Mister Diaz.
ลาก่อน เดส แตกหนึ่งสวยพี่สวย แล้วเราก็ได้บ้านของไอ้ ดี เอส มาแล้วนะฮะ ว้าว โอ้โห ได้เงินมาอีกห้าหมื่นครับ โอ้ย คุ้ม คุ้มบอกเลยคุ้ม <laughs> คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม โอ้ my god อ๋อถือว่าเป็น อะไรที่ค่อนข้างจะเหนื่อยมากเลยนะฮะ เดี๋ยวขอ save อีกละกันเนาะ โอเค save สักสอง save เลยละกัน โอเค ยังมีภารกิจให้ทำอยู่ อันนี้ชุดอะไรวะ ขอดูหน่อยดิ อ๋อ ชุดชุดเก่า เออ ช่างแม่งฮะ อ่ะทำภารกิจอะไรวะ อ่า มีภารกิจเช็คดาว
Oh, we gotta redecorate this place. We gotta make it look older. I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in...
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator. Got it? Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us.
We need to start seizing territory and let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying?
What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm.
We need to start using some muscle, or we can kiss all that hard work goodbye. Local business know Diaz is dead, and they're refusing to pay protection.
Oh, we could try bribery.
Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make them scared. I'll be back here in five minutes.
Get the North Point อ้าว สัตว์เอ้ย แล้วแล้วตอนนี้เลยนะ ได้เลย
What's going on?
ไปในนี้
Hey, what it, scumbag?
มา อ๋อ โอเค แล้วก็ได้ property บางส่วนมาแล้วนะฮะ เยี่ยม โอ้เราเป็นเจ้าของ เอ้ย เราสามารถเป็นเจ้าของบาร์ได้แล้วครับ โอ้ย สวยเลย โอ้ย เอาซะเหนื่อยเลย ภารกิจส้นตีนนี้
He's going down.
เออ ตำรวจไล่เย้ย ผมครองเมืองแล้ว เออ เราจะครองเมืองไปด้วยกันนะฮะท่านผู้ชม เออ เดี๋ยวก่อนจบ episode นี้นะฮะ เดี๋ยวขอไปซื้อธุรกิจกิจการหน่อยแล้วกันเนาะ อ่า แต่รถกูไม่มีเลยส้นตีนนะ บ๊อบบี้กูก็ เดี๋ยวทำพังซะด้วยสิ อ่า ขอโทษก่อน
Tommy, son, have I got a surprise for you? I'm down at recording studios with some major artists. Why don't you pay us a visit? You know it makes sense, don't ya?
อ่ะฮะ
See you later.
ได้เลย ขอบคุณมากสำหรับ งาน
Yo, he didn't mean that, right?
ขอยืมรถหน่อยเพื่อน พอดีฉันจะไปซื้อธุรกิจนะนะ ไม่มีใครจีเนียสไปก่อนเราแล้ว โอเค อ้าว ใครโทรมาอีกไหมเนี่ย โทรมาบ่อยเหลือเกิน
Tommy, remember me?
Hello, Sonny.
That's right, Sonny. We're all friends. You never write me, you never call. Don't you want to be friends no more?
I've been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons, busy taking over. Don't forget about us, Tommy, because I can assure you, I ain't forgotten about you.
อ่ะ เรื่องมึงเลย
Hey, watch where you're going, buddy.
What อ๋อ ใช้สองแสนเลย อ๋อ แสนสอง
Lick my cream.
อ่า แสนสองเหรอ fuck ไม่มีตังค์พอด้วย เดี๋ยวไว้กลับมาซื้อกิจการใหม่แล้วกันนะ